เหมือนแบบผีกระหังใส่แล้วบินบินนะครับ เออ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นสาระนะครับ ไม่ไม่เล่นนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์สิพงษ์ธีรโชติชาญสิริครับ อันนี้ อันนี้เป็นสาระ จะมาเข้ากล้องอะไร โอ้ย นอนอนอเบิ้งดู เบิ้งดู ตัวกวนอีหลีเนี่ย โอ้ นัว วันนี้ นี่ นี่ อันนี้นะครับก็จะเป็นท่อเชื่อมต่อสังคมนะครับ เออ นี่ครับ การออกแบบและจำลองสนามทางทัศนศิลป์ใช้เทคนิคและกระบวนการทอผ้าเพื่อสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ถักทอให้ผู้คนร่วมสร้างปฏิสัมพันธ์ผ่านพื้นที่จำลองในกรณีศึกษานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอินเสิร์ตให้ดูนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าพาเข้ามาดูที่พิพิธภัณฑ์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่าวน็อตนะครับ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนั่งชิล นี่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่งทิวาผ้ามัดอ้อม นี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับผ้านะครับ โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นนิทรรศการที่รวบรวมเอางานผ้าบาติกมามัดย้อมและเพ้นมือนะครับ งานฝีมือจากกลุ่มเล็กๆที่บอกเล่าความสวยงามผ่านเนื้อผ้านะครับอันนี้ อ่ะเดินมาแล้วโอเคครับ ตามมาดูชั้นบนได้เลยนะครับ ฮิม มาถ่ายด้วยกันไหม ถ่ายได้เลยยังฮิม
เออถามเลย
นี่ ช่วยแนะนำตัวให้เราหน่อย สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมนายชาญรักทางธรรม
ครับ ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อฮิม
ฮิมครับ
ครับ
โอเคครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ เออ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็น เออ สามัญประจำบ้านนะครับ นี่นี่ สามัญประจำบ้าน ก็จะเป็นอย่างนี้ มีรูปร่างแบบนี้ครับ นิทรรศการด้วยเรื่องราวของสิ่งธรรมดาสามัญรอบตัวจำนวน สิบแปด ไอเดียอย่างเช่นตะกร้าไว้ซึ่งคุณค่าและตัวตนเดิมของมันนะครับ ขออนุญาตเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ผมหายใจบ่ทันครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งของนะครับ สิ่ง อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ อันนี้ก็คือสามัญประจำบ้านนะครับ ไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ไม่มียานะครับ มีแต่สามัญเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เออ พระ พระ พระนั่นแหละครับ พระอย่างที่ทุกคนเห็น อันนี้ก็จะเป็น เออ คล้ายๆครับ พระปูพื้นนั่นแหละครับ สามารถเหยียบได้ครับ เหยียบแล้วสามารถปีนขึ้นไปนะ แล้วก็ตีลังกาลงมาได้ครับ ไม่บาดเจ็บนะครับ นุ่มอยู่ครับ <laughs> สวย ตรงนี้ก็สวย มีสีสันดี เหมือน เหมือนรูปผีอะไรสักอย่างแหละ ผีตาโขนมั้ง ไม่ใช่ ผีตาโขนอยู่จังหวัดเลย ไปไหมฮิม ไปเที่ยวจังหวัดเลยไหม ใกล้ๆบ้านเรานี่ อันนี้ก็จะเป็นถาดที่เขาเอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็แปลว่าตำมะละกอนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นวีครับ ใบพัด อันนี้ก็เป็นศิลปะติดผนัง มีสีสันที่สวยงาม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนแปรง แปรงขัดนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้า และส่วนข้างหลังก็จะเป็นหุ่นนะครับ ที่เดินได้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น อันเศษโลหะที่นำมาประกอบเป็นหน้าหุ่นกลายเป็นหุ่นยนต์ ประติมากรรมนะครับ อันนี้ ที่ทำจากโลหะ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นนั่นแหละครับ ถุงใส่ของนั่นแหละครับ มีสีสันสวยงาม ถ้าดูใกล้ๆแล้วจะเป็นแบบ อ๋อ อันนี้จะเป็นขันน้ำนี่ ขันน้ำ ขันน้ำที่เป็นสีเป็นสี แล้วก็จะมี เออ อย่างวะ กระจาด เออ ใช่ กระจาด กระจาด เหมือนแบบผีกระหังใส่แล้วบินบินนะครับ เออ อ่า เนี่ยฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น หุ่นอยู่สามคนยืนอยู่เรียงแถวสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่หุ่นใช่ไหม คนใช่ไหม อ๋อ คน คน โอเคครับ เราไปห้องอื่นกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสามัญประจำบ้านห้องนิทรรศการศูนย์สองนะครับ อันที่สองครับ จะเป็นเก้าอี้สีชมพูมีช้างมีอะไรแบบ สวยงามมากครับ ออกแบบแกะสลัก หวานแหววเลย อ่า เข้าไปได้เลย นี่ อันนี้ก็จะทำมาจาก กระถางดอกไม้ แล้วก็มีดอกไม้ ดอกไม้ที่ทำจากเศษกระดาษ ส่วนกระถางก็จะทำเป็นแบบพวกเศษโลหะนะครับ จะเป็นเศษโลหะกับกระดาษรวมกันนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดอกไม้ทำจากกระดาษนะครับ ส่วนกระถางดอกไม้ก็ทำจากเศษโลหะนะครับ โอเค ห้องนี้คืออะไร เหมือนตะกร้า ตะกร้าใส่ของนี่แหละ กระจาดตะกร้าใส่ของนี่แหละ ก็จะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะ อันนี้จะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะกับโคมไฟแขวน นะครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ มีดอกไม้ มี เออ ตะกร้าใส่ของ แล้วก็อะไรอ่ะ หลอดไฟหรืออะไรนี่แหละ เหมือนแบบสกอตเทปที่เขาใช้หมดแล้ว แล้วเขานำมาแบบตกแต่ง แล้วเขาก็ติดไฟใส่อะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ โอเค เรามาห้องสุดท้ายกันได้เลย สามัญประจำบ้าน นี่ ไม่ใช่ยาสามัญนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นเหมือน กิ๊บ แล้วก็เหมือนที่ เออ ที่ม้วนผมนะครับ ทำให้ผมแบบสวย แล้วก็มีดอกไม้ ตกแต่งได้สวยงามเลยทีเดียว สีมุ้งมิ้งหวานแหววมาก อ่ะ ผมจะให้ดูนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เขาจะเรียกว่าม้านั่งกับ เออ โมบายมู โมบายมูลี่นะครับ ม้านั่งกับโมบายมูลี่ นี่ครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ส่วน อันนี้เออก็จะเป็น ศิลปะติดผนังนะครับ ก็เหมือนจะเป็นกรอบรูป แล้วก็เอาผ้าเอาอะไรมา ถักมาตกแต่งให้เป็นลวดลาย นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละ นี่ครับ ก็คือทั้งหมดของ ห้องนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับห้องนี้ งานนี้ก็เป็นงาน อันเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาที่นี่ ที่ได้มาก็เพราะว่าคุณครูผมพามานั่นเอง พามา ศึกษาดูงานบ้าง ถ่ายวอล์กบ้าง ถ่ายวอล์กส่งครูบ้าง ก็เป็นงานทำงานไปในตัวเลยครับ สวยครับ งานนี้จะจัดขึ้นทุกปีที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ งานออกแบบศิลปะดนตรี ตลาด Design ออกแบบ Design ต่างๆครับ ก็จะอยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้อยู่ที่งาน Chiang Mai Design Week นะครับ หรือเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ งานนี้ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับ ช่วงเดือนธันวา อยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ